เพลงดุดัน เสียงเครื่องบินคำราม เสียงบรรยาย narrator ประเทศไทย ดินแดนที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ ความภาคภูมิใจและกองทัพที่ไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรคใด ๆ ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาชาติไทยได้พิสูจน์ให้โลกเห็นว่า เราไม่ใช่ประเทศเล็กๆ ที่จะให้ใครมามองข้ามได้ง่าย ๆ และในวันนี้มีหนึ่งสัญลักษณ์สำคัญที่ทำให้โลกต้องหันกลับมามองประเทศไทยอีกครั้ง เครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ JAS 39 Gripen จากสวีเดน อาวุธทางอากาศที่ทรงพลังที่สุดลำหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่เรื่องราวของกริพเพนในประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงการซื้อเครื่องบิน มันคือเรื่องราวของความร่วมมือระหว่างสองชาติ สวีเดนและไทย คือความภาคภูมิใจของกองทัพอากาศไทย คือเหตุผลที่ทำให้คนไทยจำนวนมากพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เราทำได้ และเราจะก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ขีดขีดขีด บทที่ 1 จุดเริ่มต้นของกริพเพนในประเทศไทย ในช่วงต้นทศวรรษ 2000 กองทัพอากาศไทยกำลังมองหาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ ที่จะเข้ามาแทนเครื่องบินเก่าหลายแบบที่ใช้งานมานาน ประเทศไทยต้องการอากาศยานที่ทันสมัย ประหยัดค่าบำรุงรักษาและมีประสิทธิภาพสูงเพียงพอที่จะปกป้องน่านฟ้าไทยจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ หลายประเทศยื่นข้อเสนอให้ไทย สหรัฐอเมริกา รัสเซีย จีน และเช็ก แต่มีเพียงประเทศเดียวที่กล้ายืนเคียงข้างไทยอย่างเต็มที่ ประเทศสวีเดน เครื่องบินรบกริพเพนของพวกเขามีชื่อเสียงในด้านความคล่องตัวสูง บินได้ดีในทุกสภาพอากาศใช้งานง่าย และมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ล้ำสมัยที่สุดในยุคนั้น ไม่ใช่แค่เครื่องบิน แต่สวีเดนเสนอชุด ทั้งระบบ เครื่องบินกริพเพน ระบบเรดาร์ ระบบควบคุมการยิง ระบบเชื่อมโยงข้อมูล Data Link เครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าซาบ340 AEW การฝึกนักบิน การฝึกช่างซ่อม การช่วยไทยพัฒนาศูนย์ยุทธการทางอากาศสมัยใหม่ มันไม่ใช่ดีลธรรมดา แต่มันคือการยกระดับกองทัพอากาศไทยครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ขีดขีดขีด บทที่ 2 ทำไมกริพเพนถึงเหมาะกับประเทศไทย ในโลกการทหารไม่มีเครื่องบินรุ่นไหน ดีที่สุดสำหรับทุกประเทศ แต่กริพเพนกลับเหมาะสมที่สุดสำหรับประเทศไทย ด้วย 5 เหตุผลหลักที่กองทัพอากาศไทยยืนยันตรงกัน 1. ราคาคุ้มค่าแต่ประสิทธิภาพสูงระดับโลก กริพเพนให้ประสิทธิภาพเทียบเท่า F-16 รุ่นใหม่แต่ค่าบำรุงรักษาต่ำกว่าเกือบ 40% เหมาะกับประเทศที่ต้องการประสิทธิภาพสูง แต่มีงบจำกัด 2. ระบบ Data Link ที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาค ไทยได้รับระบบเชื่อมโยงข้อมูลที่พัฒนาโดยสวีเดน ซึ่งเชื่อมกริพเพน ศูนย์บัญชาการ และเครื่องบิน AEW เข้าด้วยกัน ทหารไทยเรียกมันว่า ดวงตาที่ 3 ของกองทัพอากาศ 3. บินขึ้นลงได้แม้ในรันเวย์สั้น กริพเพนถูกออกแบบให้ขึ้นลงได้แม้ในถนนไฮเวย์ เหมาะสำหรับประเทศไทยที่ต้องการสถานีสำรองหลายแห่งในภาวะสงคราม 4. ความปลอดภัยสูงมาก กริพเพนมีอัตราอุบัติเหตุต่ำที่สุดลำหนึ่งในกลุ่มเครื่องบินรบยุค 4 ทำให้นักบินไทยมีความมั่นใจอย่างมาก 5. ปรับแต่งได้ตามความต้องการของไทย สวีเดนเปิดให้ไทยปรับระบบตามภารกิจ ทำให้กริพเพนกลายเป็นเครื่องบินที่เข้ากับประเทศไทยที่สุด ขีดขีดขีด บทที่ 3 แรงบันดาลใจให้คนไทยทั้งชาติ เมื่อกริพเพนมาถึงไทยครั้งแรกคนไทยจำนวนมากดีใจอย่างบอกไม่ถูก สังคมออนไลน์มีการแชร์ภาพกริพเพนเต็มหน้าฟีด เด็กไทยมากมายพูดว่า ผมอยากเป็นนักบินกริพเพน โรงเรียนการบินของกองทัพอากาศมีผู้สมัครเพิ่มขึ้น จนหลายคนบอกว่ากริพเพนเปลี่ยนค่านิยมการเป็นทหารอากาศของคนไทยไปเลย ไม่เพียงเท่านั้น คนไทยจำนวนมากพูดในโซเชียลว่า กริพเพนทำให้เรารู้ว่าไทยก็สามารถมีเทคโนโลยีระดับโลกได้เหมือนกัน ขีดขีดขีด บทที่ 4 สวีเดนยิ้ม ไทยโชว์เหนือโลก ในปีที่ผ่านมามีข่าวใหญ่ที่ทำให้โลกหันมาสนใจไทยอีกครั้ง เพราะไทยได้พิสูจน์ศักยภาพกริพเพนจนหลายประเทศยอมรับ กองทัพอากาศไทยสามารถใช้ระบบทั้งหมดอย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะการประสานงานระหว่างกริพเพนและเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าแบบ AEW นักวิเคราะห์ต่างประเทศหลายประเทศถึงกับพูดว่า Thailand operate Gripen better than many countries using F-16 นักวิเคราะห์การทหารในยุโรป และนี่คือเหตุผลที่คลิปกริพเพนของไทย กลายเป็นไวรัลทั้งไทยและต่างประเทศ ยอดวิวทะลุหลักแสนหลักล้าน คนแห่เข้ามาดูด้วยความทึ่ง ขีดขีดขีด บทที่ 5 ไทยกลายเป็นต้นแบบของประเทศผู้นำเข้ากริพเพน หลายปีหลังจากไทยใช้กริพเพน ประเทศอื่นๆ เช่นบราซิล ฮังการี แอฟริกาใต้ เริ่มหันมาถามไทยเกี่ยวกับประสบการณ์จริง สวีเดนเองยังเคยประกาศในสื่อว่า ประเทศไทยคือหนึ่งในผู้ใช้งานกริพเพนที่มีประสิทธิภาพที่สุดในโลก นี่คือคำชมที่ไม่ใช่แค่ยกระดับกองทัพไทย แต่ยังทำให้คนไทยทั้งชาติภูมิใจ ขีดขีดขีด บทที่ 6 คำถามใหญ่ของโลก ไทยจะซื้อกริพเพนเพิ่มหรือไม่ นักวิเคราะห์ทั่วโลกจับตาว่าไทยอาจสั่งซื้อกริพเพนเพิ่มอีก โดยเฉพาะหลังจากยูเครนแสดงความสนใจซื้อกริพเพนจำนวนมาก สถานการณ์โลกทำให้หลายประเทศต้องการอาวุธใหม่ และถ้าไทยตัดสินใจซื้อเพิ่ม มันอาจเป็นดีลใหญ่ที่สุดของกองทัพอากาศไทยในรอบหลายปี ขีดขีดขีด บทที่ 7 ความภาคภูมิใจของคนไทย และอนาคตที่กำลังมา กริพเพนไม่ใช่เพียงเครื่องบินรบ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือ ความสำเร็จ ความมุ่งมั่นของกองทัพไทย และความเชื่อว่าประเทศไทยจะก้าวสู่อนาคตที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม
หลังจากที่เราได้รู้จักประวัติความร่วมมือและความภาคภูมิใจที่ไทยมีต่อกริพเพนไปแล้ว ในตอนที่2นี้เราจะพาคุณเข้าไปลึกกว่าเดิม ลึกสู่หัวใจของเทคโนโลยีการรบ ลึกสู่ระบบที่ทำให้กริพเพนกลายเป็นนักล่าที่เงียบแต่โคตรอันตราย และลึกสู่ความจริงที่หลายประเทศยังไม่รู้ว่า กองทัพอากาศไทยใช้ศักยภาพของกริพเพนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากกว่าหลายชาติที่มีเครื่องบินจำนวนมากกว่า นี่คือเรื่องราวของพลังที่ซ่อนอยู่ในกริพเพน ระบบที่ทำให้ไทยกลายเป็นหนึ่งในชาติที่ควบคุมฟ้าได้อย่างแท้จริง ขีดขีดขีด บทที่ 1 เรดาร์อัจฉริยะ PS05 เอตาแห่งนักล่า ในสงครามสมัยใหม่ผู้ชนะไม่ใช่คนที่ยิงก่อน แต่คือคนที่เห็นก่อน และเรดาร์ของกริพเพนคือจุดแข็งที่ทำให้มันเหนือกว่าเครื่องบินหลายรุ่นในภูมิภาคนี้ PS05 A Radar Pulse Doppler Multi Mode Radar คุณสมบัติเด่น ตรวจจับเป้าหมายอากาศได้ไกลกว่า 160 กิโลเมตร ติดตามได้พร้อมกันมากกว่า 10 เป้าหมาย ล็อกเป้าพร้อมยิงได้หลายลำ ตรวจจับได้แม้มีการรบกวนสัญญาณ Anti-Jamming มองเห็นได้ทั้งอากาศสู่อากาศ และอากาศสู่พื้น เรดาร์แบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อการรบแบบ ยิงก่อนหนีเร็ว เหมาะอย่างยิ่งสำหรับเครื่องบินที่ต้องเน้นความเร็ว ความคล่องตัวและการเอาตัวรอด กองทัพอากาศไทยเชี่ยวชาญระบบนี้มากจน นักวิเคราะห์ในยุโรปเคยกล่าวว่า Thailand is one of the best Gripen operator in the world when it comes to radar integration ขีดขีดขีด บทที่ 2 ระบบ Data Link อันเลื่องชื่อของสวีเดน ถ้าถามนักบินกริพเพนว่าอะไรคือจุดที่ทำให้กริพเพนพิเศษที่สุด 90%จะตอบเหมือนกันว่า Data Link ประเทศไทยได้รับระบบ Data Link จากสวีเดนที่มีคุณภาพสูงมาก และถือเป็นระบบที่ทรงพลังที่สุดในภูมิภาคในช่วงเวลานั้น ระบบนี้ทำอะไรได้ แชร์ตำแหน่งศัตรูระหว่างกริพเพนทุกลำ ไม่ต้องเปิดเรดาร์แต่เห็นศัตรูได้ Stealth Tactic ส่งข้อมูลจากเครื่องบิน AEW ไปยังนักบินแบบเรียลไทม์ บอกเส้นทางหลบภัยเส้นโจมตีและตำแหน่งขีปนาวุธ ทำให้กริพเพน6ลำมีข้อมูลเทียบเท่ากองบินขนาดใหญ่ มันคือการเปลี่ยนการรบจากนักบินเดี่ยว ให้กลายเป็นฝูงล่าอัจฉริยะ นักบินไทยเคยกล่าวไว้ว่า Data Link ทำให้เราเห็นทุกอย่างทั้งที่เรายังไม่ทันเปิดเรดาร์ด้วยซ้ำ ขีดขีดขีด บทที่ 3 ขีปนาวุธสุดอันตราย AIM 120 AMRAAM กริพเพนที่ไทยใช้นั้นรองรับขีปนาวุธทรงพลังของอเมริกา นั่นคือ AIM-120 AMRAAM ระยะยิงสูงสุด 70-105 กิโลเมตร ความเร็วมากกว่า 4 เท่าของเสียง ระบบนำวิถี Active Radar Homing โหมดโจมตี ยิงแล้วลืม Fire and Forget AMRAAM คืออาวุธที่สามารถทำให้กริพเพนกำจัดศัตรูโดยที่ศัตรูยังไม่รู้ตัวว่าถูกล็อกเป้า การผสมผสานระหว่างกริพเพนบวก Data Link บวก AMRAAM ทำให้ไทยมีพลังโจมตีไกลที่น่ากลัวที่สุดในภูมิภาคนี้ ขีดขีดขีด บทที่ 4 ไอริสที่ขีปนาวุธระยะไกลที่โคตรแม่น ถ้า AMRAAM เป็นอาวุธยิงไกล IRIST ก็คือเขี้ยวเล็บในระยะประชิด โจมตีได้แม้ศัตรูบินหลบด้วยมุมสูง ล็อกเป้าตามความร้อนแบบอัจฉริยะ หักเลี้ยวได้แบบสุดขีด ยิงใส่ศัตรูที่อยู่ด้านหลังได้ด้วยซ้ำ เพราะกริพเพนบวกไอริสทีคือฝันร้ายของนักบินศัตรู เพราะแม้จะบินหลบบิดตัวควงสว่าน ขีปนาวุธก็ยังไล่ตามไม่หยุด ขีดขีดขีด บทที่ 5 การประสานงานกับเครื่องบิน AEW จุดที่ไทยเหนือโลก ประเทศไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในโลกที่มีชุดระบบครบแบบนี้ กริพเพน Data Link Saab 340 AEW ศูนย์บัญชาการทางอากาศ ระบบควบคุมภารกิจสวีเดน นี่คือ ระบบรบรวมศูนย์ที่ประเทศใหญ่ๆบางประเทศยังไม่มีครบ AEW คือเครื่องบินที่สามารถเห็นได้ไกลหลายร้อยกิโลเมตร มองเห็นศัตรูตั้งแต่ยังอยู่ไกลเกินเรดาร์ทั่วไป และส่งข้อมูลให้กริพเพนทุกลำทันที มันคือการทำให้กริพเพนเหมือนมีเรดาร์ขนาดยักษ์ติดอยู่บนท้องฟ้าตลอดเวลา และนี่คือสิ่งที่ทำให้กองทัพอากาศไทยล้ำสมัยกว่าหลายประเทศในภูมิภาคเดียวกัน ขีดขีดขีด บทที่ 6 ความคล่องตัวระดับสุดยอดของกริพเพน จุดที่นักบินทั่วโลกต่างชื่นชมกริพเพนคือ คล่องตัวเหมือนงูเห่า ออกแบบมาให้หักเลี้ยวได้เร็วมาก ควบคุมง่าย บินช้าเร็วได้หลากหลายสภาพ ขึ้นลงบนรันเวย์สั้นได้เหมือนไม่ใช่เครื่องบินรบ กริพเพนถูกออกแบบเพื่อให้นักบินรอดชีวิตมากที่สุด เพราะในสงครามอากาศความอยู่รอดของนักบินสำคัญกว่าเครื่องบิน ขีดขีดขีด บทที่ 7 ความประหยัดที่หลายประเทศยังอิจฉา กริพเพนใช้เชื้อเพลิงน้อย ค่าซ่อมบำรุงต่ำ เวลาพักเครื่องน้อย และสามารถเปลี่ยนภารกิจได้ในเวลาไม่ถึง 10 นาที ความประหยัดนี้ทำให้ไทยสามารถบินได้มากกว่าเมื่อเทียบกับเครื่องบินรุ่นอื่น หมายความว่านักบินไทยได้รับประสบการณ์ฝึกบินมากกว่า ซึ่งส่งผลให้ความเชี่ยวชาญสูงผิดปกติ จนต่างชาติหลายคนติดตลอกว่า Thai Gripen pilots are probably the most overtrained pilots in the region. ขีดขีดขีด บทที่ 8 ศักยภาพการสู้รบของกริพเพนที่ไทยใช้งานได้เต็มร้อย หลายประเทศซื้อกริพเพนแต่ไม่สามารถใช้ศักยภาพเต็มได้ แต่ไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่ใช้ระบบครบวงจร ใช้ Data Link อย่างมีประสิทธิภาพ บินร่วมกับ AEW ตลอดภารกิจ ฝึกนักบินอย่างเข้มข้น มีศูนย์ยุทธการจัดการข้อมูลระดับสูง ซ่อมบำรุงได้เองจำนวนมาก สวีเดนยังยอมรับว่าไทยมีความสามารถในการใช้กริพเพนสูงกว่าที่คาดไว้ ขีดขีดขีด บทที่ 9 โลกเริ่มยอมรับประเทศไทยมากขึ้น สื่อทหารหลายแห่งเผยว่า หลังจากไทยใช้งานกริพเพนอย่างโดดเด่น หลายประเทศเริ่มเอาประสบการณ์ไทยไปเป็นตัวอย่าง โดยเฉพาะในเรื่อง ระบบบัญชาการ การประสานงานเครื่องบิน การใช้เรดาร์ร่วม การจัดการข้อมูลสนามรบ ประเทศไทยถูกพูดถึงว่าเป็น โมเดลการใช้งานกริพเพนที่สมบูรณ์ที่สุดในเอเชีย ขีดขีดขีด บทที่ 10 อนาคตของกริพเพนในไทย นักวิเคราะห์เชื่อว่า ไทยมีแนวโน้มจะอัปเกรดระบบ หรืออาจสั่งซื้อกริพเพนเพิ่มอีก เพื่อทดแทนเครื่องบินเก่าที่หมดอายุใช้งาน ถ้าไทยซื้อเพิ่ม จะทำให้ประเทศไทยกลายเป็นประเทศที่มีฝูงบินกริพเพนใหญ่ที่สุดในเอเชีย และเป็นกำลังรบทางอากาศที่แข็งแกร่งที่สุดอันดับต้นๆของภูมิภาค ขีดขีดขีด ปิดท้ายตอนที่ 2 เสียงบรรยาย นี่คือพลังที่แท้จริงของกริพเพน พลังที่กองทัพอากาศไทยสามารถดึงออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในตอนที่ 3 เราจะพาคุณเข้าสู่โลกของนักบินกริพเพนไทย เรื่องจริงที่ไม่เคยถูกเล่าที่ไหนมาก่อน และความลับขององค์การฝึกนักบินที่เข้มข้นที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชีย ตอนที่ 3 กำลังจะมา เสียงดนตรีกดดันเบาๆแต่ลึกเหมือนความลับกำลังจะถูกเปิดเผย ในค่ำคืนที่หมอกลงต่ำ เสียงลมเย็นพัดผ่านตรอกแคบๆของชุมชนเงียบสงบ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า คืนนี้คือคืนที่คำโกหกทั้งหมดจะเริ่มพังทลายลงทีละชิ้น เพราะทันทีที่หญิงสาวทั้งสองเดินไปถึงทางแอร์ยกใหญ่ โทรศัพท์ของหนึ่งในนั้นก็สั่นขึ้นอย่างแรง เหมือนมีใครบางคนจงใจเลือกเวลานี้เพื่อส่งข้อความสำคัญ ข้อความนั้นเขียนว่า ถ้ายังอยากรู้ความจริง เดินต่อมาอีก 300 เมตร ทั้งสองมองหน้ากัน หัวใจเต้นแรงแต่ก็ต้องเดินต่อเพราะความจริง มันไม่เคยปล่อยให้ใครหนีได้ เมื่อเดินลึกเข้าไปถึงเขตที่แทบไม่มีผู้คน เสียงฝีเท้าอีกชุดหนึ่งก็ดังตามหลังมา ค่อยๆใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา จนรู้สึกได้ถึงลมหายใจที่ไหลผ่านต้นคอ หญิงทั้งสองหันกลับอย่างรวดเร็ว แต่ไม่เห็นใคร มีเพียงเงาที่หายวับไปราวกับลมพัด หญิงคนหนึ่งพูดด้วยเสียงเบา เขากำลังตามเราอยู่ ฉันรู้สึกได้ อีกคนตอบกลับทันที ไม่ต้องกลัว ความจริงทำร้ายเขายิ่งกว่าเราจะทำร้ายได้ ในขณะเดียวกัน ผู้ชายคนนั้น ผู้ชายที่เล่นสองใจ ทำร้ายความเชื่อใจทำลายมิตรภาพ เขาก็กำลังเดินอย่างร้อนรนไปยังที่เดียวกัน เหมือนกำลังกลัวบางอย่าง หรือไม่ก็ กลัวว่าความลับที่เขาปิดบังมานานจะถูกเปิดโปง เมื่อหญิงทั้งสองเดินไปถึงสะพานร้างปลายชุมชน พวกเธอก็เห็นเงาร่างหนึ่งยืนหันหลังอยู่ แม้ยังไม่เห็นหน้า แต่พวกเธอรู้ทันทีว่าเป็นใคร ผู้ชายคนนั้นยืนตัวสั่น แสดงให้เห็นว่าเขาเองก็ไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่เคยทำเป็น และคำแรกที่เขาพูดออกมาก็คือ ฉันไม่คิดว่าเรื่องจะมาถึงขนาดนี้ หญิงคนแรกตอบทันทีด้วยน้ำเสียงนิ่ง แต่เฉียบคมราวใบมีด เราเองก็ไม่คิดว่านายจะทำร้ายได้ขนาดนี้ ผู้ชายคนนั้นก้มหน้า มือกำเสื้อแน่น เขาไม่มีคำแก้ตัว เพราะสิ่งที่เขาทำมันเกินคำว่าผิดพลาด หญิงอีกคนจ้องเข้าไปในดวงตาของเขา และพูดช้าช้าชัดชัดๆ ความรักไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่มนุษย์ที่ไม่รู้ค่าของมันเท่านั้นที่ทำลายทุกอย่าง หลังจากนั้น ความเงียบก็ปกคลุมไปทั่วสะพาน แม้กระทั่งเสียงลมยังดูเหมือนหยุดฟัง แล้วอยู่ๆ ก็มีเสียงก้าวเท้าอีกคู่หนึ่งดังขึ้นจากเงามืดด้านหลังสะพาน เป็นเสียงก้าวที่หนัก มั่นคง เหมือนคนที่รู้ว่าตัวเองมีอำนาจเหนือสถานการณ์ทั้งหมด และเมื่อเงานั้นเดินออกมาจากความ